สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมชัย เพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถตู้นะครับ3คันนี้ให้ดูกันนะครับ ระหว่าง3คันนี้จะมีข้อแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ มีข้อพิเศษอะไรยังไงนะครับ แล้ว3คันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อเลยครับผม มาดูคันแรกกันก่อนนะครับ คันแรกคันนี้นะครับ เป็นรถตู้ปี 14 เครื่อง 3,000 นะครับ เน้นนะครับ ปี 14 เครื่อง 3,000 นะครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมภายในนะครับ เป็นเบาะผ้า4แถวนะครับ เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานติดรถกันเลยนะครับ เป็นเบาะผ้า4แถวนะคันนี้นะครับ คันนี้เป็นเบาะผ้า4แถวแท้จากโรงงานนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เพียงแค่ 829,000 บาทนะครับ ราคานี้ถูกมากเลยนะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะครับเบาะผ้า4แถวนะครับ นี่นะครับ เบาะผ้า4แถวแท้แท้จากโรงงานมาเลยนะครับ ราคาขายเพียงแค่ 829,000 บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะปี 14 เครื่อง 3,136 แรงม้านะครับ ทะเบียนนี้เลยนะครับ ปี 14 นะครับ คันต่อไปคันที่ 2 ครับ ปี 14 เครื่อง 3,000 เหมือนกันนะครับ สีขาวสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ ภายในคันนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ภายในคันนี้นะครับ เป็นเบาะหนังแต่งมาแล้วนะฮะ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เบาะหนังแต่งมาแล้วทรงแบบนี้เลยนะฮะ ทรง VIP สวยๆแบบนี้นะครับผม 3แถว9ที่นั่งครับคันนี้ฮะ3แถว9ที่นั่งนะครับ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ ปี 14 เครื่อง 3,000 เหมือนกันนะครับ ราคาโคตรพิเศษอีกแล้วครับ คันนี้เมื่อก่อนตั้ง 850,000 นะครับ แต่วันนี้ผมขายเพียงแค่ 829,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ 829,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ราคานี้หายากนะครับผม ท่านที่สนใจนะครับ รีบเข้ามา ดูตัวจริงกันได้เลยนะครับ คันต่อไปคันนี้เลยครับ ปี 14 เครื่อง 3,000 เหมือนกันนะครับ แต่ภายในเป็นภายในดำนะครับ เบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งแบบนี้นะครับ พร้อมจอกลางให้ด้วยนะครับ ปี 14 เครื่อง 3,000 พร้อมจอกลางนะฮะ ภายในสีดำสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มีจอกลางให้เบาะดำนะครับ พร้อมกับล้อแต่งนะครับล้อแม็ก TRD นะครับของ โตโยต้า แท้เลยนะครับ แต่งกันสวยๆเลยนะครับ ดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ นี่นะฮะห้องเครื่องสวยงามมากนะครับ รอยมาร์กต่างๆจากโรงงานอยู่ครบเหมือนเดิมน็อตไม่เคยขยับนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เห็นไหมครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ลูกค้าท่านที่มองหาอยู่รถตู้เกียร์ออโต้นะครับ เข้ามาชมกันได้เลยนะครับ คันนี้ทะเบียนนี้นะครับ จองก่อนมีสิทธิ์จัดไฟแนนซ์ก่อนครับลูกค้าเครดิตดี ใช้จัดฟรีดาวน์ให้กันเลยนะครับ ฝาก3คันนี้ไว้พิจารณากันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะ หรือโทรหาชัยที่เบอร์ 0879152423 นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ